สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านประธานชนนวุฒิเดชาศิลป์และท่านรองประธานคุณดาวชยาวุฒิเดชาศิลป์ท่านวิทยากรอาจารย์มัชชิมา และก็อาจารย์ภูวสิทธิ์และเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เป้ยต้องขอแนะนำตัวก่อน เป้ยชื่อนางสาวชัชลัยดาดา หรือเรียกสั้นๆว่าเป้ยก็ได้ค่ะ พี่เป้ยป้าเป้ยยายเป้ยได้หมดค่ะนะคะ ทำไมเป้ยถึงมารู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ โดยการแนะนำของ คุณพัชราดาดา คุณไหมคะ พี่ปุ๋ยอะค่ะ พี่ปุ๋ยเป็นพี่สาวของเป้ยเอง ค่ะ เธอเธอเธอได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ และเธอก็แนะนำให้เป้ยดื่ม พร้อมคอฟฟี่ เพราะว่าเป้ยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป้ยมีโรคประจำตัวนะคะ เป้ยมีโรคประจำตัวเบาหวาน ความดัน ไขมัน แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัว นอนไม่หลับ
อืม
และคนชอบดื่มกาแฟมากค่ะ เป้ยชอบดื่มกาแฟมาก ชอบดื่มกาแฟทุกอย่าง three in one เนี่ยเป็นอะไรที่เป้ยชอบมาก
อืมครับ
แต่ เราเป็นเบาหวาน แล้วเรากินมาก
อืม
ก็ทำให้เราน้ำตาลขึ้น น้ำตาลขึ้นเราก็ ร่างกายไม่ดีเลยเป้ยก็เลยหยุดค่ะ หยุด ก็เลยหันมาดื่มกาแฟ กาแฟดำ พอดื่มกาแฟดำเสร็จ ถ่ายไม่ออกค่ะ แล้วก็นอนไม่หลับ
อืม
นอนไม่หลับเลย กลางคืนสะดุ้งตื่น อย่างถ้าสะดุ้งตื่นนี่หูจะไวมาก หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นเป็นอย่างนี้ประจำ
ครับ
แล้วตอนเช้าเป้ยอ่ะ ไม่สดชื่นนะคะ ไม่สดชื่นร่างกายไม่ไม่ดีเลยอ่ะ หน้าตาก็ หมองคล้ำ
อืม
ไม่ เช้าขึ้นมาโอ๊ยปวดหลัง พี่ปุ๋ยปวดหลังปวดเอวอะไร แล้วตอนนี้ปุ๋ยก็บอกว่าลองลองลองกาแฟไหม
อืม
ลองกาแฟแต่แต่ปุ๋ยก็ดีค่ะ ไม่ทยอให้เป้ยดื่มไม่ทยอให้เป้ยซื้อ
เออ <chuckles>
ที่ เธอไม่ไม่ไม่บอกว่าดีดีนะเธอ
อืม
เพราะว่ากินทุกยี่ห้อแล้วค่ะ
อืม
ไหนลดความอ้วนเหรอจะเอาชนะเป้ยไม่มีทางอะค่ะ ไม่มีสักตัวหนึ่งมีแต่เป้ยเนี่ย
อืม
หยุดเองก็เลยหยุดก่อนแล้วทีนี้พี่สาวเลยบอกว่าอ่ะ ในเมื่อสุขภาพเราไม่ดี ลองดู เราก็ว่า เออ ก็ลองสิพี่เราคงไม่หวังร้ายกับเรานะ
เออครับครับ
เขาก็เลยให้ให้ให้เป้ยลองหนึ่งกล่อง เป้ยก็ลองดื่มหนึ่งกล่อง เสร็จแล้ว ไม่รู้เรื่องค่ะ ผ่านไปสัก ก็คือเหมือน ดื่มไปแล้วแล้วมันมันมันไม่มีอะไรอ่ะ คือกล่องเดียว
อืม
กับเป้ยนี่มันไม่ได้เรื่องของเป้ยอ่ะ
<chuckles> ครับ
ไปค่ะอาจารย์หยุดไป
อืมอืม
เสร็จแล้วพอไม่หยุดไปเสร็จ ย้ายมาอยู่กับพี่ปุ๋ย ย้ายมาอยู่กับพี่ปุ๋ยที่นี่ ก็เอ๊ะจะหากาแฟตัวไหนกินดีนะที่มันแบบเพราะว่าร่างกายเราเราไม่ดีแล้วอะค่ะ
อืม
ร่างกายเนี่ยเราก็ต้องกินยาหมอตลอดเวลา ก็มีอยู่วันหนึ่งนอนเล่นอยู่ข้างบน
ครับ
พี่ปุ๋ยเขาจะอยู่ข้างล่าง ตอนเช้าเขาก็จะชงกาแฟของเขาประจำ
อืม
ตอนนี้ไม่ได้กลิ่น นี่ทำไมกาแฟตัวนี้มันหอมอย่างนี้อ่ะ มันเย้ายวนเหมือนกับแบบ แต่ก่อนนั้นไม่ได้คิดอะค่ะ ว่ามันจะจะหอมถึงขนาดนี้ มันขึ้นมาข้างบนที่สองอะค่ะอาจารย์
เออฮะ
มัน เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว ต้องต้องต้องลองกลับกลับไปดื่มครั้งอ่ะปุ๋ยมาเยอะมาสักซองสิ
อืม
สักสองสิตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ อาจารย์กับปุ๋ยก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกซองสองซองเราจะกินแล้วเพื่อสุขภาพ เพราะว่าให้ให้เป้ยอ่านสรรพคุณให้เป้ยอะไรอย่างเงี้ย มัน
อืม
ซับเข้าไปข้างในเป้ย
ครับ
เลยสมัครสมัครเลย ตัดสินใจสมัครกับพี่ปุ๋ยเลย
อืม
สมัครกับพี่ปุ๋ยเลย ก็สมัครได้ได้พีวีอะไรนะคะหนึ่งใช่ไหมเออนั่นแหละ ก็กินมาดื่มมาได้สองกล่อง
อ่ะครับ
ดื่ม สองกล่องย่างกล่องที่สามแล้วค่ะอาจารย์
อืม
แล้วถามว่าทุกเช้านี้เป้ยไม่เคยได้กินยาระบาย เป้ยไม่ได้กินอะไรที่ยาแก้ปวดตามเนื้อตามตัวค่ะอาจารย์
อืม
ดื่มกาแฟพร้อมคอฟฟี่นี่วันละสามซอง
โอ้อืมอืม
วันละสามซองค่ะอาจารย์ คือหิวเมื่อไหร่ก็จะดื่มเองอะไรอย่างเงี้ย และ
ครับ
ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาเป้ยก็จะสดชื่น
อืม
จากที่เคยปวดหัวเข่าเคยปวดตามเนื้อตามตัวของเป้ยเนี่ย มันแล้วมันสดชื่นนะอาจารย์แล้วหลับลึก
อืมเออเออ
พี่ปุ๋ยต้องเรียกเป้ยนะคะ
เอา
เรียกเป้ยวันนี้เป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าทำไมเธอไม่ตื่นเช้าทำไมเธอตื่นสาย
มันหลับเพลิน
หลับลึกไงคะอาจารย์
เออเอออืม
ถามว่าว่ากาแฟตัวนี้จะทำให้เป้ยได้ถึงขนาดนี้อ่ะก็คือกินไปเยอะแล้วค่ะอาจารย์
อืมอืม
เลยเลยนึกในใจว่าโอ้โหนี่แหละคือเราต้องลองกับตัวเราเอง
ครับ
ใช่ไหมเราต้องลองเองกินเองใครจะพูดยังไงเราไม่ต้องเชื่อค่ะอยู่ที่
อืม
เราเรากินแล้วเรา
อืม
ตัวเราเองเดี๋ยวนี้
ครับ
ฉันไม่เคยตื่นกลางดึกเลยค่ะไม่ไม่เคยตื่นกลางดึก
อืม
แล้วเบาหวานความดันไขมันก็อยู่ไปหาหมอก็อยู่ในเกณฑ์ปกติทุกอย่างค่ะ
โอ้ โอ้เยี่ยมเลย
จากปวดเมื่อยจากจากที่เป้ยเคยเคยโอ้ยหัวเข่านู่นนี่ไม่มีค่ะอาจารย์ไม่น่า
อืมอืม
ค่ะไม่ได้อวยหรือว่าอะไรนะคะ มันเกิดกับตัวเราเองจริงๆค่ะ
อืมครับครับ
เพราะว่านี่แหละค่ะเป้ยถึงอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ พร้อมคอฟฟี่ตัวนี้สุดยอดมากค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านประธานและก็ท่านรองประธานที่ผลิตของดีๆมาให้มาให้ พวกเราได้ดื่มได้ใช้กันนะคะ เพราะว่ามันได้กับตัวเราเองอะ แล้วก็
ครับ
เดี๋ยวนี้ถือว่า เป้ยอยากจะเลิกไหมไม่เลยค่ะอาจารย์
อืม
หิวเมื่อไหร่ก็แกะกินแล้วพกใน
ของดีอะเนาะเออดูแลสุขภาพอืม
ไหมคะ เป้ยพก ไปข้างนอกเนี่ยอย่างเช่นไปไหนไปอะไรเงี้ย
อืม
สี่ห้าในกระเป๋าต้องมีอยู่แล้ว
อืม
ถึงเวลาไหนอยากกินกินอยากอยากดื่มดื่ม
อ่า
แล้วถาม ดื่มเยอะๆนี่ทำให้นอนไม่หลับไหม พร้อมคอฟฟี่นี่ไม่นะคะ
อืม
นะคะไม่มีอาการเลยค่ะอาจารย์
ครับผม
เลย ก็เลยจะบอกว่าขอให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์พร้อมมิตรและตัดสินใจทดลองใช้ด้วยตัวท่านเองนะคะ ค่ะแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เป้ยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีท่านสมาชิก
ขอบคุณมากๆเลยครับครับผมครับ
ค่ะ